สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ของครูทุกคนนะคะ และวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะในการเรียนแบบออฟไลน์ ด้วยการเรียนที่เรียนเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่านักเรียนจะเปิดคลิปดูวันเวลาไหนได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราต่อกันด้วยคลิปที่ สาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับ reported speech ซึ่งเนื้อหานี้ครูจะใช้สอนในตอนม็อบในตอนปลายภาคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะขอให้นักเรียนนะคะดูคลิปให้เข้าใจ หากไม่เข้าใจยังไงนักเรียนสามารถสอบถามครูได้ตลอดนะคะ จนกว่าจะมีการสอบปลายภาคนะคะ และวันนี้ค่ะเรามาเรียนรู้เรื่อง reported speech กัน reported speech คำว่า report นะคะ นักเรียนรู้จักคำว่า report ใช่ไหม reported ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ reported speech report แปลว่ารายงาน เติม ed เข้าไปนะคะ reported ก็คือการกล่าวรายงาน หรือเอาคำพูดของคนอื่น speech ว่าคำพูด เอาคำพูดของคนอื่นมารายงานต่อหรือมาพูดต่อนั่นเองนะคะ grammar เรื่องนี้นะคะจะได้เจออีกทีคือตอนม หก เลย เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนเรียนเบื้องต้นพื้นฐานไปก่อน reported speech หรือการเอาคำพูดของคนอื่นมารายงานต่อหรือพูดต่อ แบ่งออกเป็น สอง อย่างค่ะ คือแบบ direct speech และก็ indirect speech ครูขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ direct speech และ indirect speech หมายความว่ายังไง เอาแรกก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนนะคะ ยกคำพูดจริงๆของผู้เล่าไปทั้งหมดโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลย อันนี้แหละที่เราเรียกมันว่า direct speech นะคะ direct speech ก็คือเอาคำพูดของผู้เล่านะคะ ยกคำพูดของผู้เล่าไปทั้งหมดเลยไม่เปลี่ยนแปลง เช่น แดงพูดว่าแดงจะไป เวลานักเรียนเอาคำพูดแดงไปแดงเอ่อหนูก็จะต้องพูดคำว่าฉันจะไปเหมือนแดงนะคะ ห้ามเปลี่ยนเป็นเขาจะไปเธอจะไปไม่เอานะคะ แบบนี้เราเรียกว่า direct speech คือการพูดแบบตรงๆ ไม่เอาไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ต่อมาค่ะ ถ้าเป็น indirect speech บ้าง indirect speech เป็นข้อสองค่ะ เราจะดัดแปลงคำพูดของผู้เล่านะคะ โดยถ้าแดงพูดว่าเขาจะไปนะคะ เราเอาไปพูดต่อนะ คือแดงแทนตัวเองว่าฉัน ถูกไหมฉันจะไป แต่เราเอาไปเล่าต่อ เราก็จะใช้เปลี่ยนสรรพนามฉันเป็นเขาซะนั่นเองนะคะ เป็นการดัดแปลงคำพูด เราเรียกมันว่า indirect speech นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ สีส้มครูขออนุญาตให้เป็น direct speech นะคะ ส่วนสีชมพูครูขอให้อนุญาตให้เป็น indirect speech นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนขึ้น direct speech บอกว่าแดง said I shall go เห็นไหมคะ แดง แดงเป็นคนพูด พูดว่าอะไร พูดว่าฉันจะไป เพราะฉะนั้นนักเรียนแดงก็คือฉัน เพราะฉะนั้น I จะต้องเปลี่ยนเป็นเขา เวลาเอาคำพูดของแดงมาเราต้องเปลี่ยนสรรพนามเพราะเราพูดถึงแดง แดงเป็นเพศชายนะคะ แดง said that เปลี่ยนจาก said เป็น said that เปลี่ยน I เป็น he ปกติแล้ว I ใช้กับ shall หรือ will ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น he he เปลี่ยนสรรพนามปั๊บก็ต้องเปลี่ยนกริยาตาม ซึ่งเราต้องเปลี่ยน tense ด้วย ซึ่งเรื่องของการเปลี่ยนทั้งหมดนี้เราจะมาดูตอนนี้กันเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนจะเปลี่ยน direct speech ให้เป็น indirect speech เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ สี่ เปลี่ยน แต่นักเรียนวันนี้นะคะครูจะสอนคลิปที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ย จะเป็นเรื่องของ indirect แบบประโยคบอกเล่าค่ะ ตามที่ครูเกริ่นนำในห้องนักเรียนจำได้ไหมคะ ประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือมีภาคประธานภาคแสดงนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาคกรรมบ้างก็ได้ ประโยคบอกเล่าจะมีการเปลี่ยนทั้งหมด สี่ เปลี่ยน นักเรียนดูดีๆนะ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด สี่ อย่าง อย่างที่หนึ่งคือเปลี่ยนกริยานำ อย่างที่สองคือเปลี่ยน tense อย่างที่สามคือเปลี่ยนสรรพนาม และอย่างที่สี่คือเปลี่ยนความใกล้ไกล เราแทนเบอร์หนึ่งว่าเปลี่ยนกริยานาม เบอร์สองว่าเปลี่ยน tense เบอร์สามคือสรรพนาม และเบอร์สี่คือความใกล้ไกล โอเค นักเรียนตามไปให้ทันนะคะ ถ้าตามไม่ทันยังไงกลับมาดูย้อนได้นะคะ ต่อเลยค่ะ เอาอันแรกก่อน เปลี่ยนกริยานามเปลี่ยนยังไง นักเรียนดูดีๆนะ กริยานามจาก said ให้เป็น said that จาก say ให้เป็น say that เห็นไหมคะ นี่ แล้วเรากลับมาดูตรงนี้ค่ะ จากแดง said เห็นไหมนักเรียน แดง said กลายเป็นแดง said that เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้พอกริยานามแบบที่สองค่ะครูขออนุญาตเปลี่ยนสีจาก say to กลายเป็น told จุดจุด that หรือจาก say to เป็น tell จุดจุด that ไอ้ตรงจุดจุดนี่แหละนักเรียนยากตรงนี้แหละ ตรงจุดจุดครูขอให้เป็นกรรม จะเป็น object pronoun หรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวอย่างเช่น me นะคะ ตัวอย่างเช่น me them tell ใคร tell them tell her tell him อะไรก็ว่าไปเนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนดูตัวอย่าง เขาบอกว่าแดง direct นะคะ บอกว่า he says to แดง นักเรียนดูนะ says to กริยานามคือ says to ขออนุญาตใช้ไฮไลท์แล้วกันเนาะ กริยานามคือ says to เพราะฉะนั้นกริยานามต้องกลายจาก say to เป็น tell จุดจุด that tell ใครล่ะ tell แดงไงคะ แดงเป็นกรรม เขาบอกใครบอกแดง เห็นไหม หลังจากนั้นค่ะ ขอให้นักเรียนดอกจันตรงนี้ไว้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนใช้ say ไม่ใช่ said ค่ะ นักเรียนใช้ say ไม่ใช่ said นะคะ ถ้ากริยานามเป็น say หรือ say to ส่วนหลัง จะไม่เปลี่ยน tense นักเรียนจดไปด้วยนะ ส่วนหลังจะไม่เปลี่ยน tense โดยเด็ดขาด ต้องบอกอย่างนี้เลย ดอกจันไว้เลยนะคะ ส่วนหลังจะไม่เปลี่ยน tense โดยเด็ดขาด โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลดา is beautiful เหมือนเดิม เห็นไหมคะนักเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นลดา is beautiful ไม่เปลี่ยนแปลง tense เลยใช้ is เหมือนเดิม โอเคไหมโอเค อ่ะ เรามาดูหน้าที่สองกันดีกว่านะคะ หน้าที่สองเปลี่ยนที่สองเราเรียกมันว่าเปลี่ยน tense นักเรียนอาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับประโยคบอกเล่าเพราะว่ามันเปลี่ยนเอ่อเยอะหน่อย แต่ถ้าใครจำการเปลี่ยนได้เนี่ย อีกสองแบบที่เหลือเนี่ยมันจะง่ายเลยนะคะ เรามาดูการเปลี่ยน tense นะคะ หนูมาดูตรงในตารางเลยลูก เขาบอกว่าฝั่งซ้ายมือ ถ้าเป็นปัจจุบันต้องกลายเป็นอดีต แต่ถ้าเป็นอดีตต้องกลายเป็นอดีตกว่า มาดูอันแรกค่ะ ถ้าเป็น present simple คือประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนักเรียนเขียนตามไปด้วยนะ ถ้าประธานเอกพจน์บทที่สามกริยาที่ตามมาต้องเติม s หรือ es ด้านหลังค่ะจะต้องเป็นอดีตก็คือ subject บวก verb สอง หรือเป็น past simple นั่นเอง จาก present sim เป็น past sim ต่อมาค่ะ present continuous โครงสร้างว่าไงกูขออนุญาตเขียนข้างหน้านะ ประธานบวก is am are เก่งมากค่ะ แล้วตามด้วย verb เติม ing เปลี่ยนจาก present con ให้มาเป็น past con past con เปลี่ยนเป็นยังไงลูก ก็เป็น subject บวก บวกอะไรคะ บวก เอ่อ เปลี่ยนจาก is am are เป็น was แล้วก็ were ถูกไหม และตามด้วย verb เติม ing เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ present perfect นักเรียนจะได้เป็นประธานบวก has หรือ have แล้วตามด้วย verb ช่องที่สามค่ะ จาก present perfect ต้องกลายมาเป็น past perfect ก็คือประธานบวก had บวก verb ช่องที่สามค่ะ ถูกต้อง had นะ โอเคไหมเดี๋ยวขออนุญาตลบนิดนึงเผื่อนักเรียนแบบเห็นแล้วมันไม่ค่อยสวยงาม เดี๋ยวอ่านไม่เห็นนะคะ เปลี่ยนเป็น had นะลูก ต่อมาค่ะ past simple ก็จะกลายเป็นอดีต ทำยังไงดี ต้องกลายเป็นอดีตกว่าค่ะ อดีตกว่าของ past simple ก็คือ past perfect เพราะฉะนั้น past perfect ก็คือประธานบวก had บวก verb สาม เหมือนเดิม นอกจากนี้นะคะ ถ้าข้างหน้ากริยานามเป็น will ข้างหลังก็ต้องเป็น would shall เป็น should may เป็น might can เป็น could และเอ่อพวก verb ช่วยต่างๆ ที่เราผันไปตามนั้น will would shall should may might can could อะไรพวกนี้ โอเคไหมอ่ะ มาดูตัวอย่าง ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้านักเรียนดูด้านซ้ายก่อนเป็นประโยคนำโอเคไหมส่วนด้านขวาครูให้แทนด้วยสีชมพูเป็นประโยคตาม อ่ะ มาดูกันเลย อันแรกค่ะ จาก say กลายเป็น say that very good เก่งมากค่ะ นักเรียนตอบตามนะ อันที่สองเราวงกลมที่เป็นสรรพนามก่อน ใครเป็นคนพูด เขาพูด เขาพูดว่าไง พูดว่าฉันจะไป เพราะนั้น I ตัวนี้เราต้องแปลงเป็นสรรพนามคือเขา I ตัวนี้แทนด้วย he เพราะนั้นเวลามาพูด เอาไปพูดต่อเราต้องเปลี่ยนเป็น he ค่ะ I ใช้กับ shall ส่วน he ก็ต้องใช้กับ will เนื่องจากข้างหน้าเป็น say ข้างหลังไม่ต้องเปลี่ยน tense โอเคไหม เมื่อกี้เราย้ำไปแล้วนะ ไม่ต้องเปลี่ยน tense โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยน shall เป็น will แล้วก็ชัก go there เหมือนเดิม ต่อไปแบบที่สองค่ะ he said จาก said กลายเป็นอะไรคะ said that ถูกต้อง ประธานเขาเป็นคนพูด เพราะนั้น I ต้องแทนด้วยสรรพนามแทนด้วย he ครูบอกเลยนะ เปลี่ยนสรรพนามยากสุดแล้วนักเรียนเลยต้องมีสติว่าใครเป็นคนพูด พูดกับใคร โอเคนะคะ I shall go there แต่ข้างหน้าเป็น say ไม่ใช่ say และ เพราะฉะนั้นข้างหลังต้องเปลี่ยน tense ค่ะ นักเรียนอาจจะสงสัยทำไม he ไม่เปลี่ยนเป็น should เป็น should ไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ประธานเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ I he ใช้กับ will เพราะนั้นช่องสองของ will ก็คือ would โอเคไหม เพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนเป็น would ค่ะ แล้วก็ go there ชักมาเหมือนเดิม ต่อมาค่ะ ประโยคที่สามจาก said กลายเป็น said that ใครเป็นคนพูดคะ เขาเป็นคนพูดถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นประธานก็คือ I เขาเป็นคนพูด I ต้องเปลี่ยนสรรพนามเป็น he และช่องสองนักเรียนดูคำว่า made made ก็คือ past simple ขออภัยค่ะ คือ past simple นี่อยู่ตรงนี้ past simple ต้องกลายร่างมาเป็น past perfect เพราะนั้นประธานบวก had บวก verb สาม ก็เลยได้เป็น he had made นั่นเองค่ะ นักเรียนแม่นกริยาสามช่องแล้วหรือยังคะ ต่อมาค่ะ จาก Said to me กลายเป็น told me that เห็นไหมนักเรียน จาก said to to ใคร เขาพูด พูดกับฉัน พูดกับฉัน เพราะฉะนั้น said to me กลายเป็น told me that โอเคไหมกริยานามนะ อ่ะมาดู tense ค่ะ tense ประธาน I แทนด้วย he เหมือนเดิม เขาพูดกับฉัน พูดว่าเขาอยู่ที่นี่มาสองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้น verb ที่ใช้คือ have บวก verb สาม นักเรียนมาดู have บวก verb สาม ก็คือ present perfect เพราะนั้น present perfect ต้องกลายร่างให้เป็น past perfect จาก have been ต้องกลายเป็น had been ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยน tense ครูขอให้ยกการเปลี่ยน tense เป็นยากอันดับสองนะคะ ยากอันดับที่หนึ่งคือเปลี่ยนสรรพนามครูบอกเลยนักเรียนเดี๋ยวงง แต่พอเปลี่ยน tense คือยากอันดับสองของหนูลูกนะคะ โอเคนะอ่ะทีนี้มาดูข้อยกเว้น ข้อยกเว้นนี่ครูจะข้ามไป เนื่องจากว่าก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าในประโยคนี้ the earth moves around the sun เนี่ยมันเป็นแบบ present simple มันเป็น fact เป็นความจริง หนูจะทำรูปแบบไหน มันก็ยังไงข้างหลังก็จะต้องเป็น present อยู่ดี เป็น present simple อยู่ดี ไม่จะ say หรือจะ say เป็น present อยู่ดี มันเปลี่ยนไปไม่ได้ เพราะมันเป็นความจริงอันแน่นอน อันนี้ขอข้าม โอเคไหมมาต่อเลยค่ะ ใบที่สามนี่ เหมือนกันนะคะ อันนี้ the earth moves around the sun เหมือนเดิม เขาก็ไม่ ก็ไม่ ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็มีค่าเท่ากันเนาะ ครูไม่ ครูไม่โฟกัสเรื่องนี้นะ ครูมาเปลี่ยนสุดท้ายเลยดีกว่า อธิบายไปแล้ว เปลี่ยนที่หนึ่งคือเปลี่ยนกริยานาม เปลี่ยนที่สองคือเปลี่ยน tense และเปลี่ยนที่สามคือเปลี่ยนสรรพนาม อธิบายไปหมดแล้วนะคะ มาเปลี่ยนที่สี่ขออนุญาตเปลี่ยนข้อเป็นข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่คือเปลี่ยนความใกล้ไกล นี่นักเรียน ความใกล้ไกลของหนูต้องจำอย่างนี้ค่ะ ให้เรียนตีกรอบแบบนี้นะคะ โอ้ครูอาจจะตีเบี้ยวไปนิดนึง แล้วก็ดอกจันสักสามดอกโอเคไหมฝั่งซ้ายมือเป็น direct speech ฝั่งขวามือเป็น direct speech เป็น indirect speech นะคะ here เปลี่ยนเป็น there now เปลี่ยนเป็น then today เปลี่ยนเป็น that day tomorrow เปลี่ยนเป็น the next day หรือ the following day yesterday เปลี่ยนเป็น the day before หรือ the previous day last night เปลี่ยนเป็น the night before ago เปลี่ยนเป็น before this ค่ะ ขออนุญาตนะคำว่า this นักเรียนไฮไลท์แบบนี้ค่ะ โยงมาหาเปลี่ยนเป็น that ส่วนคำว่า these นี่นักเรียนโยงมาหาเปลี่ยนเป็น those โอเคไหมครูทำไฮไลท์สองสีแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่าโอเคไหมนะคะนักเรียนเปลี่ยนให้ถูกนะจาก this เป็น d เป็น that จาก these เป็น those และตัวสุดท้ายค่ะเป็นคำเป็น go อ่ะมาดูค่ะข้อนี้เนื่องจากกริยานามมาอยู่ท้ายประโยคอยู่ได้ค่ะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นกริยานามจาก said กลายเป็นอะไรนักเรียนกลายเป็น said that โอเคไหมนักเรียนเขียนไว้ด้วยว่านี่คือเปลี่ยนกริยานามคือเปลี่ยนที่หนึ่งใส่เบอร์ไว้เลยต่อมานักเรียนเห็นคำในประโยคตามไหมคะเขาใช้คำว่า this ลูกคำว่า this ตัวนี้เป็นความใกล้ไกลเราต้องกลายเป็น that เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า that ชนกันสองตัวไม่เกี่ยวนะลูก that ตัวแรกคือเปลี่ยนกริยานามเป็น said จาก said เป็น said that ส่วน that ตัวที่สอง that ตัวที่สองมาจากความใกล้ไกลคือตัวนี้นี่เห็นไหมครูเปลี่ยนแบบนี้ this กลายเป็น that กลายร่างเป็นตัวเล็กนะเพราะอยู่ในประโยคและหนูเขียนเขียนเบอร์ไว้ว่าเป็นเปลี่ยนความใกล้ไกลขอโทษความใกล้ไกลเป็นเบอร์สี่ลูกเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเห็น is ไหมลูก is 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 โยงเส้นมาหา was ค่ะถ้าใครมีไฮไลท์สีนักเรียนก็ควรจะเป็นคนละสีไปเลยเบอร์คนละเบอร์สีคนละสีตอนนี้ครูมีไฮไลท์อยู่สองสีเองเพราะนั้นเปลี่ยน tense ให้เป็นอันดับสองค่ะเพราะมันอยู่ข้อสองเห็นไหมนักเรียนใส่ไว้นะเขาพูดพูดว่าไงพูดว่านั้นคือบ้านบ้านต้องชักลงมาไม่เปลี่ยนเพราะมันไม่ใช่ความใกล้ไกลมันไม่ใช่ tense มันไม่ใช่สรรพนามไม่ใช่อะไรใดทั้งสิ้นเพราะนั้นยกลงมาเหมือนเดิม where ชักมาเหมือนเดิม she she เป็นบุรุษที่สามกล่าวถึงบ้านซึ่งเธอเนี่ยอาศัยอยู่เพราะนั้น she ก็ชักลงมาเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน she โอเคไหมและคำว่า lives ค่ะนักเรียนไฮไลท์คำว่า lives lives เป็นเรื่องของ tense ค่ะเพราะฉะนั้นจาก lives ที่เป็นเป็นอะไรคะ present simple ประธานเป็นเอกพจน์บริสามกริยาที่ตามมาเติม s หรือ es ต้องกลายเป็น past simple ทันทีเพราะฉะนั้น live เป็นการเปลี่ยน tense ใส่เบอร์สองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเอาละค่ะต่อไปด้วยข้อสองจากประโยคนำคือ he said to me และเราจะกลายจาก said to กลายเป็นอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะจาก said to กลายเป็น told told ใคร told me that เห็นไหมคะจาก said to me เป็น told me that มาดูประโยคตามกันเขาพูดกับฉันพูดว่าไงพูดว่าฉันเห็นเธอที่นี่เมื่อเยเมื่อวานนี้ฉันคนนี้คือใครล่ะถูกต้องค่ะฉันก็คือเขานักเรียนโยงเส้นมานี่คือเปลี่ยนที่สามคือเปลี่ยนสรรพนาม โอเคไหม ต่อมาค่ะ จากคำว่า saw saw เป็น verb ช่องสองเป็นอดีต ต้องทำให้เป็นอดีตกว่าก็คือ had seen เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องได้เป็นเปลี่ยนที่สองคือเปลี่ยน tense เขียนไว้ด้วยนะ เห็นใครเห็นเธอ เธอคือใคร เธอเป็นบุรุษที่สามไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ชักมาเหมือนเดิม เห็นไหมครูบอกแล้วสรรพนามอย่างงงนะ และ here เป็นความใกล้ไกล เฮ here เปลี่ยนเป็น there เห็นไหมคะ จาก here นักเรียนตีกรอบก็ได้ลูก เปลี่ยนเป็น there ความใกล้ไกลเขียนเบอร์สี่ และจาก yesterday ความใกล้ไกลก็เปลี่ยนเป็น the day before หรือ the previous day ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนเลยนะคะ เพราะว่า indirect speech แบบ statement หรือประโยคบอกเล่าค่อนข้างจะยากทีเดียวนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงให้มาถามส่วนตัวกับครูได้นะคะ ทั้งทางโรงเรียนหรือว่าทาง message นะคะ ติดต่อมาได้เลย แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ดูซ้ำไปซ้ำมาจะเข้าใจยิ่งขึ้น และนี่คืองานที่นักเรียนจะต้องทำในใบนี้นะคะทำไปฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ มีทั้งหมดนะคะ ของอันนี้ก็คือ ยี่สิบ ข้อค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทำให้สนุกสนาน ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงมาถามได้ที่โรงเรียนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ สามจุดหนึ่ง นี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เราต่อคลิปวิดีโอที่ สามจุดสอง เอ่อต่อได้เลยนะคะ ติดตามในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า